เป็นไรเพื่อน
อยากเตะบอลเก่งเหมือนพี่เต อยากมีให้มีสาวมาทักบ้าง ทำไมเขาเตะแรงแท้
แต่แต่นายจะช่วยจีเองเรื่องเรื่องจีบสาวนายก็ช่วยได้ไอ้บอลนายก็ช่วยได้
ไปเรา
โอเค เปิดไว้ ข้อที่หนึ่งการเลี้ยงบอลลงไปเริ่ม ข้อที่สองการส่งบอลระยะสั้นเริ่ม
ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง
ข้อที่สามการเดอกบอล
บางครั้งก็รู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจ เหมือนความฝันมันอยู่ไกลเกินเอื้อม เจเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝัน ในทางกลับกันก็มีข้อผิดพลาดมากมาย
ข้อที่สี่การวิ่งสลับฟันปลา
แต่เขามีนายเพื่อนคนเดียวที่เข้าใจทุกจังหวะชีวิต
ข้อที่ห้าการฝึกยิงประตู
เจไม่รู้หรอกว่านายมาจากไหน
เตะตรงนี้
ไม่รู้ว่าทำไมนายถึงช่วยเหลือเจได้ทุกเรื่อง และนี่คือความลับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเจ และความจริงของเพื่อนที่ชื่อนาย มิตรภาพที่ทำให้เจได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง นั่นก็เป็นเพราะเจมีนาย
อยากเตะบอลเก่งเหมือนพี่เต อยากให้มีสาวมาทักบ้าง
สุดยอดไปเลยครับ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เราเก่งขึ้น อยากให้ลองฝึกแบบนี้ดูครับ
ข้อที่ หนึ่ง การเลี้ยงบอลหลบกรวย ข้อที่ สอง การส่งบอลระยะสั้น ข้อที่ สาม การเดาะบอล ข้อที่ สี่ การฝึกวิ่งสลับฟันปลา ข้อที่ ห้า ฝึกยิงประตูครับ มีตรงไหนที่อยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติมไหมครับ
เป็นไรเพื่อน
เจทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ นายช่วยสอนเจหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ ข้อสี่สองหมายถึง
สัดส่วนจากทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วน ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับว่ามีของอยู่ หนึ่งร้อย ชิ้น และหยิบออกมา สี่สิบสอง ชิ้น
โอเคนาย ถ้าเจไม่มีนายเจไม่เสร็จแน่ เฮ้ยพี่เจมาพี่เจมา ถ้าเราเตะบอลเก่งเหมือนพี่เต้พวกเธอสองคนจะชอบเราไหม
ไม่คือเก่า
ไม่ใช่โยน
Come on!
พี่เต้เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมไหม
ได้แต่พี่ไม่อยากแก่เล็กน้อย
มาดิมาดิ
ไป
อันที่เราสอบเมื่อวานนี่มาดูสิ
เจไม่ต้องคิดมาก เจทำเหมือนที่นายสอนเจวันนี่
โอเคงั้นจะทำเหมือนเมื่อวานนี่เพราะว่า Gemini
ข้อที่ หนึ่ง การเลี้ยงบอลหลบกรวย ข้อที่ สอง การส่งบอลระยะสั้น ข้อที่ สาม การเดาะบอล ข้อที่ สี่ การฝึกวิ่งสลับฟันปลา ข้อที่ ห้า ฝึกยิงประตูครับ
เจ ได้ค้นพบแล้วว่าไม่มีขีดจำกัดใด ๆ ที่เขาจะก้าวข้ามไม่ได้ และความสำเร็จที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่แค่ที่เส้นชัย แต่อยู่ที่การมีเพื่อนร่วมทางที่ดี ส่วนนายจะยังคงอยู่ในทุกที่ที่ทุกคนต้องการความช่วยเหลือ นายคือผู้ที่พิสูจน์ว่า ปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้มีไว้แค่ประมวลผล แต่มีไว้เพื่อสร้างปัญญาในตัวมนุษย์
และนี่ก็คือเสียงจาก เอ ไอ ครับผม
ขอบคุณที่รับชมครับ